สวัสดีค่ะ ตอนนี้ วาจะลุยป่าเห็ดกันนะคะ เห็นเห็ด โอ้ ทรัคคันเตรน
บอเอา
ตอนนี้ คือเต็มตะกร้าแล้วนะคะ ทรัคคันเตรนแต่ว่าเราจะลุยป่าเห็ดอันนี้กันนะคะ แต่พวกวาเห็นแล้วว่ามันเยอะมากเยอะจริงๆ เพิ่งมาเห็นตอนนี้นะคะ ดูสิว่า โอ้ย งานก็จะไปทำนะคะ อุ้ยแม่ ดีดี ลุย เฮ้ย ดู ไปทางนี้ไปทางนี้ เดี๋ยวนะคะ
เมาแล้ว
เฮ้ย เมา หิวน้ำก็หิวด้วย
โอ้ my god
แต่อยากจะเห็น
โอ้ my god
ถึงแล้ว โอ้โห
ดอก
โอ้ย ไม่หล่น โอ้โห my god ไม่น่าเชื่อเลย เรามาเจอป่าเห็ด โอ้โห เหนื่อย
ข้างในก็คือแบบ เดินไปข้างในก่อนนะ
เดี๋ยวเดินก่อนนะคะ ว้าว อันนี้ก็กอง โอ้นู่น เห็นแล้วนะคะนู่น
มาข้างในละ
โอ้ my god โอ้โห อันนี้ยิ่ง โอ้ my god
โอ้ยหิมะสโนว์ว่าสัน
โอ้โห อุ้ย โอ้โห my god เริ่มตรงไหนก่อนดี โอ้โห เจอขุมทรัพย์ เหลืองอ๋อย ไม่ใช่แค่ขุมทรัพย์เหลืองนะคะ ดู นี่ เม เห็ด เห็ดนี่ก็มี ปาดเม ฮะ เม อู้ทางนี้ก็ยิ่งเยอะ โอ้ my god ทำไงดี ทำยังไง โอ้โห เม เริ่มตรงไหนดีคะ เข้าไปทางไหนคะ เหนื่อย เออ
แค่ตรงนี้ก็เต็มตะกร้าแล้วอะ
เดี๋ยวเรามาเก็บอีกวันหนึ่ง ต้องมาก่อน เอาตะกร้ามา สวยมากเลยนะดอกนั้น
อุ้ยบานก็บ่ต้องเอามัน
โอ้มันงาม
เอามาทำไมมันเยอะเกินเอาดอกสวยๆ เอาดอกพ่อกินอะไร
ดอกพ่อกิน เสียดายมันเปื่อยแล้วนะ อันนี้มันเปื่อย ว้าย โอ้เปื่อยคักเปื่อยแน่ โอ้เปื่อยประทานโทษ เปื่อยนะคะ โอ้ บ่ได้ไอ้ตะกะ ตะกะก็บ่พอใส่นะจ้า เฮาก็คัดเอาเด้ แบบคัด คัดประมาณว่าให้ ให้ใครที่เขาชอบแบบบานๆ คนมักบานๆก็มีเด้ อุ้ยดอกสวยมากเลยอ่ะมันเหมือนมันไม่ฉ่ำฝนด้วยเมย์เอ้ย
ไม่ใช่อะไร ถ้าเจ้าจะลงอ่ะ เจ้าก็ เอารูปเก่าลงขายตอนนี้ แล้วก็มาเก็บตอนมีออเดอร์
ไปเดี๋ยวเราถ่ายลงเลย
ถ้าจะขายอ่ะ
เราถ่ายลงเลยไหม
อืม
มีคนซื้อแหละตอนเนี้ย เนาะ
เพราะว่า อย่างเช่นหนูโบรบายใช่ไหม
อืม
คนก็ลงขายไปแล้วรอบนึงหนูมาที่หลังอีกอ่ะ ที่เรามาลงคือรอบหลังอีกนั่นน่ะ
ใช่ไหม
ที่หนูลงอ่ะ มันก็ยังขายได้ มันเหมือนแบบว่าคนลงเยอะเกินเขาก็ไม่รู้ไปซื้อใครอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้ คันเทเรนไม่ค่อยมีคนลงแล้ว
ลงโดดโลละร้อยก็เอา ถูกไหม
อืม
หรือจะลงแม่งเก้าสิบเลย ไม่มีใครลงละ
ไม่มีคนลงแล้วมั้งช่วงนี้ เขาบ่มีที่เก็บขายเนาะเขาก็ขายในเฟซนั่นละ
อืม แค่นี้มันก็ติดแล้วนะเรื่องของเรื่อง
เก็บอันเล็กๆนี่
ฮะ
อันน้อยๆอ่ะ เก็บเอาไปเดี๋ยวจะเอาไป ให้ยอนที่โรงแรม เพราะย่านสิเอาเห็ดอันดอง เอาไปให้หัวหน้าดอง ทำอาหารนะคะ เพราะว่าหัวหน้าเขาจะเอาเล็กๆอย่างนี้นะคะ แซ่บอยู่เด้ ใส่อัน อหย่างท่าท่านั่นนะ ตาย
ตรงนู้นน่าจะบานหมดละ
อุ้ยไง สาวๆเขาก็อยากได้เด้ เก็บอันน้อยๆปีอันอันน้อยที่ไปกับพี่นะ น้อยๆนั่งก็เอาเบิด มันบ่มีนะ
อืม
เก็บให้กี้สักสองโล
ขายให้เมื่อกี้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหนึ่ง
อืม
เราถ่ายแล้วลงไหม
สรุปเจ้าบานอยู่ใช่ไหม
เอา
เก็บไปให้หมด
เออ
อันสวยๆจะได้เก็บขายไง
ใช่
สาธุมาเด้อสื่อเด้อ
สาธุ โอ้มันสิเต็มก่อนละสู้
ถึงบอกไง เออ
เราเราไปถ่ายแล้วเราก็ลง ลงขายเนาะ เนี่ย
มีรูปที่ทำ
อุ้ยสวยๆมากเลยอ่ะ
มีรูปที่ทำความสะอาดแล้วไหม ไม่แน่ใจมีรูปหรือเปล่า
ไม่ลงในนี้เลยลงอันนี้เลย
ต้องเอารูปทำความสะอาดแล้วด้วยไง
ไม่ก็เขียนว่าเร่นแสงไง
เอาก็มีรูปสองรูปก็ลงน้ำ
เดี๋ยวไปดูก่อน
บอกถึงนะ
เดี๋ยวดูก่อน โอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ไหมมันเต็มแล้วอ่ะ
ก็ถึง
<laughs> มันเต็มแล้วเมย์
แล้วแค่นี้ก็มือทำความสะอาดแล้ว
พี่มากเด้ทำความสะอาดไว้อยู่ด้วยเนี่ย
ถ้าบ่สกปรกมากก็โอเคอยู่
มันไม่ค่อยสกปรกด้วยนะเนี่ย
อืม เราถ้าเดินเข้าอีกจะว่ายังไงอ่ะคิดดู
โอ้ยไม่อยากแทรกส่อง
หยุดพุท เรียกว่าปัตติยาดาแกโอ้ยมาเร็วๆเถอะกัดก็ได้
โอ้ไม่มีที่ไว้ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อนนะคะ โอ้โห สวยมีแต่สวยๆอะ ไปคัดเอาเล็กๆให้หัวหน้ากัน นางถามอยู่ว่าเธอไปเก็บเห็ดอีกหรือเปล่า ปะมันไม่มีที่เดี๋ยวมาเก็บใหม่นะคะเนี่ยมันไม่มีที่แล้วจ้า โอ้ยสะอ่อน มาวันนี้ถึงได้เห็นโอ้เห็ดเยอะจริงๆค่ะ ไปไปถ่ายตรงที่มันสวยๆไหม อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บดีกว่า โอ้ย โอ้ยไม่ไหวคือ
พอแล้วพอแล้ว
มันไม่มีที่แล้วนะคะ ตะกร้าเต็ม เดี๋ยว โอ้ย เก็บเอาไว้ละ เดี๋ยวว่า เก็บถือไปนะคะตะกร้าเต็มแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะ มาเก็บใหม่วันหลังนะคะ ยังเยอะมากบอกเลยว่าเยอะจริงๆ ไปจ้ากลับแล้ว เดี๋ยวมาเก็บวันหลัง สิมาสิเอาถุงปุ๋ยมานำเลยอุ้ยแม่ถุงปุ๋ย สิไปเอาถุงปุ๋ยมานำ สิไปหอบถุงปุ๋ยมาเก็บจ้า ไปแล้ว โอ้ยป่า เห็ดทรัคคันเตเรนก็หลายหลาย เฮ้อ อันนี้แค่เบาๆนะคะเนี่ย <laughs> เบาๆนะคะแต่ปีนเขาสิบลูกค่ะ โอ้ยปีนเขาสิบลูก อู้ ไปจ้ะ เอาละ สิเขางานนำ อะไรคะ ทรัคคันเตรนใช่ไหม อุ้ย ใส่ โอ้นี่ ทรัคคันเตรนก็มี เก็บบ่หวัดบ่ไหวแล้วจ้า อู้นี่เต็มคักดังโอ้ย อ่อนซ่อนได้สู ไปจ้า คลิปนี้ก็ ว่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ด้วยจ้า เฮาสองคนกลับไปแล้ว พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย เมื่อยเอ้า มันหล่น เห็ดหล่นเห็ดเห็ดหล่นใส่ ไปจ้า โอเคค่ะบ๊ายบาย